สวัสดีครับผมช่างเหน่งนครสวรรค์นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงอุปกรณ์ป้องกันไฟสูงชั่วขณะในระบบไฟฟ้า หรือที่หลายๆคนชอบเรียกกันว่าอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่า หรือที่มันมีชื่อเรียกย่อๆว่า SPD นั่นแหละครับ อุปกรณ์ป้องกันไฟสูงชั่วขณะในระบบไฟฟ้าหรือ SPD เนี่ยมันก็จะมีหลายเทคโนโลยีนะครับ แต่ในภาพตัวอย่างนี้เป็น SPD เทคโนโลยี MOV แต่มันก็จะมี SPD ที่เป็นเทคโนโลยี Spark Gap ด้วยนะครับ แต่ในที่นี้ยังไม่ขอพูดถึงนะครับ จะขอพูดถึงเฉพาะเทคโนโลยี MOV ซึ่ง SPD ที่เป็นเทคโนโลยี MOV เนี่ยมันก็จะเป็นสารกึ่งตัวนำก็คือพูดง่ายๆมันก็หลักการเหมือนไดโอดนั่นแหละครับ มีสารกึ่งตัวนำมีรอยต่อของสารกึ่งตัวนำเมื่อ SPD เทคโนโลยี MOV เนี่ยมันเป็นสารกึ่งตัวนำมันก็จะมีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติอยู่ค่าค่าหนึ่ง ซึ่งจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพในการผลิต หรือเทคโนโลยีในการผลิต SPD ที่เป็นเทคโนโลยี MOV เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น SPD ประเภท Type 2 ซึ่งคำว่า Type 1 Type 2เนี่ยก็จะอ้างอิงมาตรฐานจาก IEC และมาตรฐานยุโรป ซึ่งมันจะเป็นมาตรฐานที่ล้อกันอยู่ ซึ่งมาตรฐาน IEC มันเกิดมาจากมาตรฐานของยุโรปนั่นแหละครับ ถ้าเป็นมาตรฐานของยุโรปก็จะเรียกว่า Type 2 ถ้าเป็นมาตรฐานของ IEC ก็จะเรียกว่า Class 2 ซึ่งมันคือความหมายเดียวกันเลยครับ Type 2 กับ Class 2 แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ผลิตจะระบุมาเป็นมาตรฐานยุโรป ซึ่งมันก็จะล้อกันกับมาตรฐานของ IEC นั่นแหละครับ บนตัวถังของ SPD เนี่ยผู้ผลิตก็จะระบุมาเลยว่าเป็น T1 หรือ T2 T1 ก็คือ Type 1 T2 ก็คือ Type 2 T1 โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเทคโนโลยี Spark Gap T2 ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเทคโนโลยี MOV ซึ่งในภาพตัวอย่างนี้แหละครับเป็น Type 2 ผู้ผลิตจะระบุไว้เป็น T2 ตัวหนังสืออาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากแทบจะมองไม่เห็นแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรครับแอดมินอธิบายให้ฟังจะชัดเจนกว่า ในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็น SPD เทคโนโลยี MOV Type 2 เป็นสารกึ่งตัวนำก็จะมีกระแสรั่วไหลอยู่ค่าค่าหนึ่ง ถ้าเป็นอุปกรณ์ใหม่ๆที่ออกมาจากโรงงานแบบใหม่แกะกล่องเนี่ยก็อาจจะมีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติไม่สูงมากนักอาจจะมีหน่วยเป็นไมโครแอมป์เลย แต่ถ้ามันเป็นอุปกรณ์ SPD ยี่ห้อห่วยๆเกรดห่วยๆหน่อย เทคโนโลยีในการผลิตไม่ได้ทันสมัยมากนัก ก็อาจจะมีกระแสรั่วไหลในปริมาณสูงขึ้นมาหน่อย แล้วมันก็จะมีประเด็นเรื่อง SPD ที่เป็นแบบซิงเกิลกับ multi เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าเป็นซิงเกิลหรือเป็นตัวเดี่ยวตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติก็อาจจะรั่วน้อยหน่อยเพราะว่า ภายในตัวถังของมันเนี่ย เป็นแบบซิงเกิลก็คือเป็นแบบอุปกรณ์ตัวเดียวแต่ถ้าเป็นแบบ multi เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์หลายตัวต่อขนานกันอยู่ ก็อาจจะส่งผลทำให้กระแสรั่วไหลมันเพิ่มสูงขึ้นหน่อยเพราะว่ามันมีหลายตัวต่อร่วมกันอยู่ขนานกันอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายรายละเอียดต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของ ซิงเกิลกับ multi เนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีของ SPD เนี่ยเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะอธิบายครับจะทำคลิปอธิบาย ในคลิปนี้มาอธิบายเฉพาะการติดตั้งก่อน SPD มีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติ ก็จะต้องระวังเรื่องการติดตั้งด้วยนะครับ ถ้า main breaker เป็น main breaker กันดูดนะจำไว้เลยนะครับว่าไม่ควรไปติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของ main breaker กันดูด คำว่าทางด้านไฟเข้าทางด้านไฟออกนะเป็นช่างไฟฟ้าน่าจะเข้าใจนะ หลักการง่ายๆครับ วิธีดูว่าทางด้านไหนเป็นด้านไฟเข้าด้านไหนเป็นด้านไฟออกคุณสังเกตจากสาย L ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้าเลยง่ายดีไม่ต้องไปดูสาย neutral นะครับเดี๋ยวมันจะงง เพราะสาย neutral มันต้องไปเข้า bar ground ก่อนไล่งงเอาเป็นว่าสาย L ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้านไหนด้านนั้นคือด้านไฟเข้า ไม่สับสนนะครับนี่ผมอธิบายง่ายๆให้ฟังละ สมมุติว่าสาย L ที่มาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้าเข้าด้านบนด้านบนก็จะเรียกว่าด้านไฟเข้าแต่ถ้าสาย L ที่มาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้าเข้าด้านล่างด้านล่างก็จะเรียกว่าด้านไฟเข้า แต่ในภาพนี้เนี่ย main breaker เป็น main breaker กันดูดนะครับเป็น main breaker กันดูด RCBO หรือที่ใครหลายคนชอบเรียกกันว่าเบรกเกอร์ RCD แต่ RCD เนี่ยมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นเบรกเกอร์กันดูดชนิดไหนมันเป็นแค่คำบอกเล่าหรือเป็นคำบอกกล่าวเฉยๆว่าเบรกเกอร์ตัวนั้นเป็นเบรกเกอร์ประเภทกันดูดนะแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามันเป็นชนิด RCBO หรือชนิด RCCB แต่ถ้าเรียกเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเป็น main breaker กันดูด RCBO มันก็จะสื่อสารก็เข้าใจมากขึ้น ซึ่งในภาพตัวอย่างนี้เป็น main breaker กันดูด RCBO ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย main breaker กันดูด RCBO ผู้ผลิตก็จะกำหนดทิศทางด้านไฟเข้ามาทางด้านบนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะครับ เอาหลักการง่ายๆครับถ้ามันเป็นเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น main breaker กันดูด RCBO หรือเป็นเบรกเกอร์กันดูดชนิดไหนก็ตาม ให้คุณจ้ำไฟเข้าตามที่ผู้ผลิตกำหนดมาระบุมาครับอย่าไปรั้นตะแบงเขาเดี๋ยวมันพัง ผู้ผลิตเขาระบุไฟเข้าด้านไหนก็จ้ำตามนั้นครับ แต่ถ้าเป็น main breaker ธรรมดาเนี่ยคุณเข้าด้านไหนก็ได้จะเอาไฟเข้าด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ได้เหมือนกันเพราะมันไม่มีอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่ตรวจจับกระแสรั่วไหลเข้ามาเกี่ยวข้อง main breaker ธรรมดาก็เลยจ้ำเข้าได้2ทางแต่ถ้าเป็น main breaker กันดูดเนี่ย จ้ำเข้าตามที่ผู้ผลิตระบุมาครับ เมื่อ SPD มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติเวลาติดตั้งนะ ให้ติดตั้งทางด้านไฟเข้าของเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO เสมอ แต่ถ้าคุณไปติดตั้งทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์กันดูดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับคืออย่างนี้ SPD เนี่ยถ้าซื้อมาใหม่ๆเรียกว่าใหม่แกะกล่องเนี่ยกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติของมันยังไม่เยอะหรอกครับยังไม่สูงมากไม่ส่งผลทำให้เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มันทิปได้หรอกครับเพราะว่าพิกัดกระแสรั่วไหลของมันอยู่ที่30มิลลิแอมป์ แต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับว่า SPD เนี่ยเป็นอุปกรณ์ ไฟฟ้าที่ต้องจ่ายแรงดันให้มันอยู่ตลอดเวลาก็คือจ้ำสายไฟเข้าตัวมันอยู่ตลอดเวลาเมื่อมันได้รับแรงดันไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้จุดต่อของสารกึ่งตัวนำเนี่ย มันเสื่อมสภาพและมี รอยรั่วเพิ่มขึ้น เมื่อมันรั่วเพิ่มขึ้นน่ะ มันก็จะมีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติสูงขึ้น ถ้าคุณไปติดตั้งทางด้านไฟออกของ เมนเบรกเกอร์กันดูดเนี่ย ถ้ากระแสรั่วไหลตามธรรมชาติของมันสูงเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มันทริปได้ สมมุติว่าใช้ไปสักระยะหนึ่งสักปี2ปีเนี่ย แล้ว SPD มันมีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติสูงขึ้นสูงถึง30มิลลิแอมป์น่ะมันก็ส่งผลทำให้เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มันทริปได้แล้วครับ ในประเด็นนี้เคยมีช่างไฟฟ้าหลายท่านเหมือนกันนะครับที่สับสนและหลงทาง เพราะว่าไปติดตั้ง SPD เนี่ยทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์กันดูดแล้วปรากฏว่าเมนเบรกเกอร์กันดูดมันทริปบ่อย ก็ไปเข้าใจว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีกระแสรั่วไหลก็ตรวจเช็คอยู่นั่นแหละตรวจเช็คไงก็ไม่เจอก็ยังหลงทางอยู่ ก็เลยเข้าไปโพสต์ถามในกลุ่มไฟฟ้าเคยมีบางท่านเข้าไปโพสต์ถามในกลุ่มไฟฟ้า พอดีผมเข้าไปตอบคำถามพอดีก็เลยเข้าไปขอภาพถ่ายเขาว่า ภายในตู้ Consumer Unit ที่เป็นตู้เมนคุณติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างขอดูภาพหน่อยครับเขาก็เลยส่งภาพมาให้ดู ก็ถึงบางอ้อเลยครับเขาไปติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์กันดูด พอติดตั้งไปสักระยะหนึ่งเนี่ย SPD มันมีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติสูงขึ้นเรื่อยๆก็เลยส่งผลทำให้เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มันทิป แต่เขาไม่รู้ไงครับเขาไม่เข้าใจว่าไออุปกรณ์ SPD เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ หรือเป็นโหลดประเภทที่มีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติเขาไม่รู้ข้อมูลนี้เขาก็เลยสับสนและหลงทาง ผมก็เลยแนะนำให้เขาย้ายสายไฟ ที่จ้ำระหว่าง SPD กับเมนเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยให้ย้ายจากด้านไฟออกไปจ้ำทางด้านไฟเข้า แล้วก็ติดตั้ง อุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินให้ SPD ด้วย ในตอนนั้นนะผมแนะนำให้ติดตั้งเป็นฟิวส์ไปขนาด 125 แอมป์ เมื่อเขาแก้ปัญหาตามที่ผมแนะนำก็แก้ปัญหาจบครับ เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO ก็ไม่ทิปแล้ว แล้วผมก็แนะนำให้วัดด้วยว่า วัดกระแส รั่วไหลตามธรรมชาติของ SPD ด้วยว่ามันสูงมากน้อยขนาดไหนเขาวัดได้ประมาณสัก 40 มิลลิแอมป์มั้ง เราก็ยังถือว่าพอทนก็ยังถือว่ายังใช้งานต่อได้ด้านบนตรงนี้จะเป็นขั้วต่อที่เข้าไปหา bar ground นะครับด้านล่างจะเป็น neutral เนาะด้านบนจะเป็น L รุ่นนี้เขาจะทำขั้วแบบนี้แต่หลายรุ่น ground จะอยู่ด้านล่าง จุดต่อสาย ground จะอยู่ด้านล่างแต่ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ L อยู่ขั้วนี้ N อยู่ขั้วนี้ PE ก็จะคือจุดต่อสาย ground ที่จ้ำไปหา bar ground นั่นแหละครับ เวลาวัดกระแสว่ามันมีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติสูงมากน้อยขนาดไหนนะ เมื่อมันติดตั้งอยู่ในระบบไฟฟ้าเราก็วัดที่สาย ground นี่แหละครับ ว่ามีกระแสรั่วไหลมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ไปวัดที่สาย neutral ด้วย ต้องวัด 2 จุดนะครับ เพราะว่า มันเป็นแบบ2 pole ไงครับ มันเป็น SPD แบบ2 pole มันก็มีโอกาสที่จะมีกระแสรั่วไหลจากสายเฟสเนี่ยรั่วมาทาง neutral ก็ได้ รั่วมาทาง ground ก็ได้ เวลาวัดกระแสรั่วไหลดูว่า SPD ที่ติดตั้งอยู่ มีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติสูงมากน้อยขนาดไหน เราก็ต้องวัดกระแสที่สาย ground ด้วย ที่สาย neutral ด้วยจำไว้นะครับ ต้องวัดแบบนี้ โอเค เราย้อนมาถึงประเด็นเรื่องการติดตั้ง ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์กันดูด อีกประเด็นหนึ่งที่จะส่งผลก็คือ นอกจากจะส่งผล เกี่ยวกับเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มันทิปอันเนื่องมาจากมีกระแสรั่วไหลตามธรรมชาติสูงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยถ้าคุณไปติดตั้งทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO เนี่ย ถ้ามันเกิดไฟสูงชั่วขณะเกิดขึ้น หรือที่เรียกว่ามี surge เข้ามาเนี่ย กระแสสูงชั่วขณะหรือกระแส surge มันจะต้องไหลผ่านเมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มาก่อนนะครับ เพราะว่าคุณไปติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของมันไง กระแสสูงชั่วขณะหรือกระแส surge มันจะต้องไหลผ่าน เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มาก่อนไง มันถึงจะมาเจอไอ้ตัว SPD แล้วถึงจะเบี่ยงเบนไหลผ่าน SPD กลับไปหาแหล่งกำเนิด ถ้าคุณไปติดตั้งแบบนี้นะ ถ้ามันมีกระแสสูงชั่วขณะไหลผ่าน เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มาเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในตัวถังของ เมนเบรกเกอร์กันดูด RCBO มันพังเสียหายได้ เพราะว่าในตัวมันเนี่ยจะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่เปรียบเทียบกระแสระหว่างไหลเข้ากับไหลออกนั่นแหละ หรือเรียกง่ายๆว่าวงจรตรวจจับกระแสรั่วไหลนั่นแหละครับ ถ้ามันมีกระแสสูงชั่วขณะไหลผ่านเมนเบรกเกอร์กันดูดมาเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์พังเสียหายได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของ เมนเบรกเกอร์กันดูดนะครับ ต้องให้ติดตั้งทางด้านไฟเข้าเสมอ แต่ถ้าเป็นเมนเบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ย คุณสามารถติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์ธรรมดาได้เลยครับ เพราะว่ามันไม่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่ภายในตัวมัน มีเฉพาะกลไกในการตัดวงจรแบบ thermal trip กับ magnetic trip เท่านั้นเอง ไม่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่ามันเป็นเมนเบรกเกอร์ธรรมดา เมนเบรกเกอร์ธรรมดาคุณติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์ธรรมดาได้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินให้มันด้วย เพราะว่าเมนเบรกเกอร์เนี่ยจะทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อ SPD มันเสื่อมสภาพการใช้งานแล้วเกิดการลัดวงจรเนี่ย เมนเบรกเกอร์ธรรมดาจะคอยตัดวงจรให้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน ไม่ต้องไปติดตั้งเป็นฟิวส์ไม่ต้องไปติดตั้งเบรกเกอร์อีกแล้วครับ เมนเบรกเกอร์คอยตัดวงจรให้อยู่แล้ว แต่ผมแนะนำอีกอย่างก็คือ ถ้าเมนเบรกเกอร์เนี่ยมันมีพิกัดสูงเกิน 63 แอมป์เนี่ย ผมพิจารณาจากเมนเบรกเกอร์ตามบ้านพักอาศัยทั่วไปแล้วกัน เพราะว่าหลายบ้าน ที่ติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าพิกัด 15 แอมป์หลายบ้านก็ใช้เมนเบรกเกอร์พิกัด 63 แอมป์ผมแนะนำตัวเลขที่ 63 แอมป์แล้วกัน ก็คือถ้าเมนเบรกเกอร์มันมีพิกัดสูงเกิน 63 แอมป์นะผมไม่แนะนำให้ติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้า SPD เนี่ยมันเกิดเสื่อมสภาพการใช้งานแล้วเกิดการลัดวงจรตัวเองเนี่ยกว่าเมนเบรกเกอร์ธรรมดามันจะตัดวงจรมันตัดช้ามากเพราะพิกัดมันสูงไง อย่างเช่นเมนเบรกเกอร์มีพิกัด 100 แอมป์เนี่ย แล้วคุณไปติดตั้ง SPD ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ย แล้วบังเอิญว่า SPD มันติดตั้งใช้งานไประยะหนึ่งแล้วมันเสื่อมสภาพการใช้งานแล้ว มันช็อตมันลัดวงจรตัวเองแล้ว กว่าเมนเบรกเกอร์ธรรมดาขนาด 100 แอมป์จะตัดวงจรเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานหลายวินาที หรือเป็น 1 นาที 2 นาที 3 นาทีอะไรก็ว่าไป ก็อาจจะส่งผลทำให้สายไฟที่จ้ำระหว่าง SPD กับเมนเบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ยมันร้อนจนละลายแล้วเกิดเพลิงไหม้ได้ เอาเป็นว่าผมแนะนำตัวเลขแค่ไม่เกิน 63 แอมป์แล้วกัน ถ้าเมนเบรกเกอร์มันสูงเกิน 63 แอมป์น่ะ คุณไปติดตั้ง SPD ทางด้านไฟเข้าของเมนเบรกเกอร์ธรรมดา แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินให้ SPD ด้วย อุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินผมก็มักจะแนะนำให้ใช้เป็นฟิวส์เสมอ ใช้สัก 125 แอมป์ก็พอแล้วครับ หรือดูจากข้อแนะนำของผู้ผลิต ผู้ผลิตก็จะให้คำแนะนำมาด้วยว่าควรจะติดตั้งฟิวส์กี่แอมป์ซึ่ง SPD ในภาพตัวอย่างนี้รุ่นนี้เนี่ยบนตัวถังของมันผู้ผลิตระบุมาให้ด้วยนะครับว่า ให้ติดตั้งเป็นฟิวส์125 แอมป์ชนิด GL ซึ่งตัวหนังสืออาจจะเล็กมองไม่ชัด แต่ไม่เป็นไรผมอธิบายให้ฟังแล้ว ผู้ผลิตก็จะแนะนำมาให้ด้วย มันก็จะมีคู่มือบอกด้วยครับ รายละเอียดผู้ผลิตก็จะระบุมาให้ด้วยว่าควรจะติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินกี่แอมป์แต่โดยส่วนใหญ่ผู้ผลิตจะแนะนำเป็นฟิวส์นะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะอธิบายเกี่ยวกับการเลือกค่าต่างๆของ SPD ว่าเวลาซื้อไปติดตั้ง ในตู้ Consumer Unit ตามบ้านพักอาศัยทั่วไปเนี่ยควรจะเลือกค่าต่างๆอย่างไร เดี๋ยวในคลิปถัดไปจะอธิบายให้ฟัง โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนช่างไฟฟ้าไม่มากก็น้อย จะได้มีความรู้พื้นฐานนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ